ไงวันนี้วัน ดี เมื่อวานนี้วันเกิด แต่วันนี้ก็ยังเป็นวันเกิดน้องอยู่นะคะคุณยายก็เลยจัด นี่ไงโอ้ย
ไม่ไหม
ไม่เอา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 ยายเป่ายายจะได้ ย่า ย่าติ๋ม ย่านางมาแล้วเหลือย่าติ๋ม โอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว Happy Birth ก่อน Happy Birth ยังไม่ร้องเพลงเลย ยังไม่ร้องเพลงเลยค่ะ Happy birthday to you ปะปะ
ป้าป้า
เดี๋ยวเดี๋ยว Happy birthday to you
ป้าป้า
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you โอ้โอ้เป่าเป่าเป่าให้น้องเพชรเป็นคนเด็กดี เป็นเด็กดีของพ่อของแม่ของตาของยายนะลูกนะของย่านะคะ ทุกคนนะคะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บหน่อยรักนะคะ จุ๊บจุ๊บหน่อยลูก จุ๊บจุ๊บหน่อยโอ้โหเป่าแล้วเป่าอีกเค้กป่อนนี่พี่อ้วนอ่ะอ้วนอ่ะอ้วนอ่ะ เออเจ็บหลาย เจ็บหลาย ลูกนั้นกินไม่ได้ลูกลูกนี้กินไม่ได้ จ้า ย่าติ๋มมาไลฟ์สดอยู่ไหมย่าย่าย่าไลฟ์สด กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหม เอา ย่ายายทำอาหารเพิ่งเสร็จค่ะลาบหมูแล้วก็
เอาไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเออ อืมโอ้หนูอย่าอมเข้าไปหนูเอาลูกอมลูกใหญ่เนี่ย <laughs> ลูกเล็กมันพอดี อืม
อืม
น่าใหญ่เกินไป อันนี้ก็ใหญ่เกินไป
ไหม
เอาไหมอะไรเนี่ยลูก เอาไหม เอาไหม
โอ้ย
อ๋อยอ๋อย อันนี้ทิ้งไปก่อน ไหนอะไรหนูกินอ้าหนูกินอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยนี่ไงตุ๊กตา ตุ๊กตาทำไมหนูไม่ออกล่ะ เดี๋ยวยายออกให้ อันแกงบะอือจ้วง เอาปิดหม้อได้แล้วนะ เอาเอาโหระพาใส่แล้วก็เสร็จเลย ปิดแก๊สแล้วโหระพาใส่ ยายแกงเป็นคนแกงเองนะคะลงมือเองไม่รู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ฝีมือ อร่อยอร่อยก็ต้องอร่อยนะคะพี่น้องขาถ้าไม่อร่อยก็ไม่ทำให้กินนะคะต้องบอกว่าอร่อยอร่อยนะคะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง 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 เช็ดก่อนลูกเช็ดออก เนี่ยนี่น้องเพชรน้องพลอยเอาเช็ดออกก่อนลูก
วาย
เอาเปา
เป่าเป่าเป่านะอาร์ตจะเป่าอีกแล้วนะอาร์ต เป่าอีกแล้วนะอาร์ต
Only one อันนี้จุ่มไปเลย
นะโอ้ มา เป่าให้ นะอาร์ตดูนะนะอาร์ตเป่ากับน้องหน่อยนะอาร์ตวันเกิดวันเดียวกันเลยนะครับ อ่าเลี้ยงเพลพระนะคะ ก็ให้พระมาฉันข้าวที่บ้าน
เป่าเป่า
ในวันเกิดน้องอาร์ตกับน้องเพชรน้องพลอยรวมกันเลยนะคะ
เป่าด้วยกัน
โอ้ยไม่ให้อาร์ตเป่าอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือยัง
ดูดูดูสวัสดีค่ะก่อนจ้าสองมือสองมือก่อนสวัสดีค่ะ
เนี่ยเนี่ย
อันเนี้ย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 อ่ะเอาอ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีนะเจก่อน สวัสดีค่ะ
เป่าตะเค้กอยู่หมดมือ
ทำบ่อย
ฮะก็ยีเป่าตะเค้กอยู่หมดมือแท้
เอาอันนั้นว่างไว้โต๊ะ
ๆ เหนื่อยไหมแม่
เลย
จะเหนื่อยเลย วิ่งไปวิ่งมางานมันไม่ใช่อันนั้นเนาะ
จวงจวงเร็วนี่เอิ้นพีชแล้วจวงพะนะมาเจ ไม่ใช่จวงเจ
อืม
อร่อยไหมคะ อร่อย
แม่สาวน้อยมาอีกแล้ว
กล้องกล้องกล้องแม่ลืมเห็น
ซับตั้งหัว
อืม
อ๋ออันนี้ก็เป็นขนมแล้วเนี่ย
หูสั่งเฮียติ
เนียนบอลเป็นขนม
โอ้
แม่กินได้
โอ้มันยังมันยังมันยัง
ได้
พลอยมณี
พลอย
โอ้เพชรมณี เพชรมณีลูกเพชรมณี
มันเป็นเหมือน
เอ้ยย่าจับหน่อยย่าจับ ย่าจับหน่อยลูกย่าจับหน่อยย่าเดินทางมาแต่ไกลนะ
ไม่เลย ดีค่ะน้อง
ย่าเดินทางมาแต่ไกลมาก
จ้าก่อน